วันนี้ถ้าเรายังลุ่มๆดอนๆอยู่ที่เดิมหนุนใจให้เพิ่มแรงเพิ่มกำลังในการเดินกับพระเจ้ามากขึ้นอีกเอเมนไหมคะเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญใน7ขั้นตอนเนี่ยข้าพเจ้าอยากหนุนใจประการแรกนะคะก็คือมีชีวิตแห่งการอธิษฐาน พี่น้องชีวิตแห่งการอธิษฐานเป็นชีวิตที่สำคัญ พี่น้องข้าพเจ้า มีช่วงหนึ่งเนาะที่เราทำคริสตจักรที่แม่ขรี เรามีความรู้สึกโอ้โหมันเหมือนกับคาร์บอมนะคือมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนแล้วก็เราต้องต่อสู้ด้วยคำอธิษฐานเยอะนะคะแล้ว ก็พออธิษฐานไปเรื่อยๆนานๆเข้านานๆเข้าเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งนะข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมคนนี้ก็มีปัญหา คนนี้ก็มีปัญหาคนนี้ก็มีปัญหาข้าพเจ้าเกิดความรู้สึกแล้วก็คิดว่าชีวิตของข้าพเจ้ามีรูรั่วหรือเปล่า นะที่ทำให้ชีวิตของพี่น้องมีปัญหา เพราะว่าการปกคุมฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญข้าพเจ้าก็มาจนถึงวันหนึ่งพระเจ้าก็ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เพราะการอธิษฐานนี่แหละ ที่ทำให้ภัยเงียบอ่ะ มันออกมา เอเมนไหมคะพี่น้องคำว่าภัยเงียบคืออะไรคะโจมตีเราโดยไม่รู้ตัว กินเข้ามาทีละนิดก้าวเข้ามาทีละหน่อยนะแล้วกว่าจะรู้เหมือนปลวกพี่น้องกว่าจะรู้ทำไมคะบ้านพังแล้ว มันผุไปหมดทั้งหลังแล้วมารซาตานเนี่ยทำงานแบบนั้นพี่น้องนะคะจนกระทั่งข้าพเจ้าก็เริ่มไม่สบายใจสำรวจชีวิตตัวเองว่าเรามีอะไรที่เราต้องกลับใจเรามีอะไรนะจนกระทั่งพระเจ้าตรัสด้วยว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็นสงครามเงียบอ่ะ มันถูกปะทุขึ้นและเห็นได้โดยคำอธิษฐาน พี่น้องสิ่งเหล่านั้นผุดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเราจะรู้ตัว ไม่ใช่กว่าเราจะรู้ตัวเราป่วยเป็นโรคปอดไปแล้วเป็นหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงหนุนใจว่าการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ และยิ่งเราร่วมแรงร่วมใจกันในการอธิษฐานนั้นเราเชื่อว่าคำอธิษฐานนั้นเคลื่อนสิ่งที่พระเจ้ากำลังเราเหมือนเป็นเหมือนถุงมือใช่ไหมพี่น้องถุงมือเวลามันจะเคลื่อนไปไหนได้ต้องมีอะไรคะมือทุก6 โมงเช้าและ1 ทุ่ม พระคัมภีร์เขียนไว้ ข้อ2นะคะคงไว้ซึ่งท่าทีแห่งการขอบพระคุณ พี่น้องท่าทีนี้สำคัญมาก เราจะขอบคุณพระเจ้าได้เหรอถ้าหากเราเจอแต่เรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าเราเป็นคนที่เข้มแข็งในทางของพระเจ้า เรารู้ ว่าทุกสิ่งพระเจ้าทรงอนุญาต แต่เราต้องสำรวจนะว่าเราทำบาปหรือเปล่าเอเมนนะคะถ้าเราไม่ทำบาปเราก็รู้เลยว่าสิ่งนี้พระเจ้ากำลังอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อชีวิตของเราจะเติบโตและจำเริญขึ้นเอเมนนะคะเพราะนั้นในโคโลสีบทที่3ข้อ15บอกว่าและจงให้สันติสุขแห่งพระเจ้าครอบครองอยู่ในใจของท่านทั้งหลายในสันติสุขนั้นทรงเรียกท่านทั้งหลายไว้ให้เป็นกายอันเดียวด้วยและท่านทั้งหลายจง ขอบพระคุณเห็นไหมคะพระเจ้าเรียกเราเป็นกายอันเดียวเอเมนไหมคะเพราะนั้นเราจึงต้องเป็นคนที่แม้เราอยู่ต่างสถานนมัสการพี่น้องบางคนข้าพเจ้าก็อาจจะเห็นแค่แวบๆสักครั้งเดียวด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็แทบจะไม่เจอกันเลยแต่ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้มาเจอกันการมาเจอกันของเราครั้งนี้ทำให้เราทำไมคะรู้จักซึ่งกันและกันเรามีพี่น้องอีกหลายคนที่ไม่ได้มานะคะพี่น้องแต่หลายคนก็ต้องการคำอธิษฐานเผื่อนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจนะคะว่าพระเจ้าทรงเรียกเราเหมือนที่พระองค์ทรงเรียกพี่เต๋าสมชายนะคะ ประการที่3อย่าเปรียบเทียบกับผู้อื่น พี่น้องเพราะว่าเราแต่ละคนใช่ไหมคะถูกสร้างไม่เหมือนกันแต่เป็นตามพระฉายาของพระเจ้าเราทั้งหลายมีอารมณ์มีความรู้สึกมีสิ่งต่างๆที่ทำไมคะที่ไม่เหมือนกันมาจากอะไรบ้างการเลี้ยงดู มาจากสิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมมาจากอะไรคะโซ่ตรวนและพันธนาการด้วยนะพี่น้องนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องเอาออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตในพระเจ้าเราจะไม่เปรียบเทียบกัน อยากบอกกับพี่น้องว่าพระองค์รักเราทุกๆคนและพระองค์นั้นทรงไถ่เราทั้งหลายด้วยค่าไถ่ที่เท่าเทียมกันคือชีวิตของพระเยซูคริสต์ เอเมนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดเสียอกเสียใจทำไมเราถึงไม่ขาวเหมือนเขาเราถึงไม่อ้วนเหมือนสบอะไรเงี้ยพี่น้องนะไม่ต้องนะคะ ประการที่4นะพี่น้องข้าพเจ้าขอไปเร็วนิดนึงให้เราเป็นคนที่ยืนอยู่บนพระคำของพระเจ้าไม่ได้ยืนอยู่บนสถานการณ์รอบข้าง สถานการณ์ในชีวิตของเราแต่ละวันทำไมคะเปลี่ยนไปนะคะเดี๋ยววันนี้เป็นอย่างนั้นวันนั้นเป็นอย่างนี้แต่ให้เรายืนอยู่บนพระคำนะพระคำที่ในพระวจนะนั้นบอกว่าเป็นอะไรคะเป็นพระแสงนะที่ทำไมคะเป็นเหมือนดาบสองคมพระวจนะของพระเจ้านั้นจะช่วยทำให้ชีวิตของเรานั้นมั่นคง เอเมนไหมคะเพราะนั้นวันนี้อ่านพระวจนะให้ครบ ภายใน1 ปี อยากให้พี่น้องอ่านแบบมีประสิทธิภาพเอเมนไหมคะไม่ใช่อ่านให้พอผ่านไปเดี๋ยวแต่ว่าอ่านแล้วขีดด้วยพี่น้องจะได้รู้ว่าถึงวันไหนแล้วเอเมนไหมคะเราจะอ่านด้วยกันเราจะสะสมพระวจนะด้วยกันและถ้าพี่น้องอ่านแล้วเจอพระวจนะข้อใดที่พี่น้องคิดว่าพระเจ้าพูดกับท่านเป็นพิเศษอยากให้พี่น้องได้โพสต์เข้าไปในกลุ่มเพื่อที่จะหนุนใจคนอื่นๆได้ด้วยเอเมนไหมคะ สัญญากันแล้วนะคะเอเมนนะคะ ข้อที่5มีหัวใจแห่งการรับใช้ พี่น้องเราจะเป็นคนที่เติบโตขึ้นเป็นทหารของพระเยซูคริสต์ เราจะเป็นคนที่ทำไมคะที่กล้าหาญเราจะเป็นคนที่ทำไมคะมีหัวใจแห่งการเป็นผู้รับใช้ที่เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์เอเมนไหมคะลักษณะชีวิตต้องสำคัญนะคะเราไม่ได้แบบว่าขึ้นมาแล้วก็อยู่ในคริสตจักรแล้วก็ พี่น้องเคยไปเด็กๆเนี่ยน่าจะเคยไป เวลาที่ ศิลปินเดี่ยวศิลปินที่ดังๆมา เวลาเขาขึ้นไปปุ๊บเวลาเขาจะทำยังไงคะเขาจะเวลาพอศิลปินมาถึงปุ๊บว่าไงพี่น้องใช่ไหม คนก็เฮ้ ใช่ไหมพี่น้องเสียงนั้นน่ะอยู่ที่นี่เวลานมัสการพระเจ้าเอเมนไหมคะวันนี้เราจะตื่นเต้นและชื่นชมยินดีในชีวิตของเรานะคะที่เราได้นมัสการพระเจ้านะโคโลสีบทที่3:23บอกว่าไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกับกระทำแก่มนุษย์เห็นไหมต้องเต็มใจมาโบสถ์ต้องเต็มใจไปแคร์ต้องเต็มใจ รับใช้พระเจ้าออกไปประกาศต้องเต็มใจค่ะเอเมน นี่ถ้าให้คะแนนเฉพาะที่เป็นข้อสอบนะเป็น paper วันนี้ให้เต็ม <laughs> นะคะเพราะเสียงดังนะคะประการที่6มอบถวายชีวิตที่จะสร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งยวดไม่แพ้ข้ออื่นๆเลยเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราไม่สามารถมองเห็นพระองค์ด้วยสายตา เราไม่สามารถที่จะจับต้องพระองค์ได้เลยเพราะพระองค์ไม่ได้ มีรูปร่าง แต่สิ่งที่เราจะสัมผัสและรู้จักองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นั้นคือการสัมผัสด้วยหัวใจ เพราะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักพระเจ้าน้องๆมาใหม่ใครที่เป็นผู้เชื่อใหม่อยากหนุนใจว่าให้เข้ามาในคริสตจักรให้มาแบบสม่ำเสมอแล้วก็ทำไมคะได้เข้ากลุ่มสามัคคีธรรมเพื่อที่ท่านเองจะเกิดความเข้าใจในบางประการนะคะที่บางคนก็บอกว่าพอบอกว่าถวาย10รถ เขาก็บอกว่าเอารถอะไรดีนะเอารถถังเอารถยนต์เอาอะไรดีนะคะก็ทำให้เขาจะเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วชีวิตของเราทั้งหลายก็จะไม่ขาดพระพรอาเมนนะคะ อาเมนนะคะแล้วก็มาข้อสุดท้ายนะคะโอ้โหเร็วมากพี่น้องกลับไปอ่านนะคะข้อสุดท้ายก็คือมีความตั้งใจที่จะกระทำให้ภารกิจและนิมิตที่พระเจ้าทรงประทานให้เสร็จสิ้น พี่น้องนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ เราต้องตระหนัก นะคะเราต้องตระหนักทำไมเราต้องประกาศ ก็เพราะว่าเราอยากให้คนไม่ตกบึงไฟนรกเราอยากให้คนได้รับความรอดเราอยากให้เขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้าที่ทรงเป็นทุกสิ่งนะยิ่งกว่าสบของท่านเอเมนนะคะเพราะนั้นเราทั้งหลายก็เป็นเพียงมนุษย์พี่น้องนะคะแล้วก็เราก็แต่ละคนก็ไม่สมบูรณ์เราไม่ได้ perfect แต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังก้าวไปก็คือการที่เราเองนั้นดำเนินชีวิตที่พัฒนาชีวิตของเราให้มากขึ้น ให้ลักษณะชีวิตของเราที่จะเป็นเหมือนพระเยซูทั้งชีวิตในแนวของความรัก ในการเมตตาปราณี ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ในทุกสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็น เอเมนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าผู้นำของท่านนะในแต่ละสถานนมัสการหนุนใจท่าน ให้ท่านได้ร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้ ท่านจะทำอย่างไรคะ ถ้าเป็นทหารเราก็ทำไมคะ โอเค โอเคนะเราก็ตัดสินใจที่เราจะร่วมกัน พี่น้องที่รักในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในแต่ละสถานที่แต่ละสถานนมัสการ เรารู้ว่าในแต่ละสถานนมัสการก็มีความแตกต่าง ทั้งในด้านของจำนวนคน ในด้านของชีวิตความเป็นอยู่ ในด้านของสิ่งต่างๆที่แต่ละที่และแต่ละที่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งเดียวที่ไม่เคยแตกต่างกันเลยก็คือเรามีพระเยซูคริสต์ ที่อยู่ในคริสตจักรนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่เคยคิดว่าในสิ่งที่เรากำลังทำนั้นเป็นการสร้างคริสตจักรที่ชื่อเดียวกันนะคะ แต่เรากำลังทำสิ่งหนึ่งก็คือเรากำลังให้ พี่น้องนั้นได้รับใช้อยู่ในแหล่งพื้นที่ในสถานที่ต่างๆที่ท่านจะสามารถที่จะประกาศนามของพระเยซูคริสต์ได้ เพราะนั้นหนุนใจพี่น้องนะคะว่า ให้เริ่มต้นนะในชีวิตของท่านในการประกาศอย่างแรกคือประกาศด้วยชีวิตของเรา เอเมนไหมคะ ถ้าเราประกาศพระเยซูปุ๊บนะคะ เราประกาศพระเยซูปุ๊บแต่ชีวิตของเราไม่สอดคล้อง มันก็จะทำให้คนนั้นพบพระเยซูไม่ได้ แล้วนอกจากเขาจะพบพระเยซูไม่ได้แล้ว เขายังทำไมคะ เขายังดูหมิ่นพระเยซูอีก ว่านี่เหรอ บุตร ของพระเยซูใช่ไหมคะ เพราะนั้นวันนี้จึงหนุนใจพี่น้องว่าวันนี้เราต้องปั้มสู้นะคะ วันนี้เราต้องพุ่งเป้า เราต้องรู้ว่าพระเจ้านั้นเรียกเราให้ทำสิ่งใด และเราทั้งหลายก็จะไม่พลาดในการที่เราจะวางแผนในการที่เราจะพุ่งเป้าไป เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็ต้องทำไมคะ มั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเรียก แล้วก็ทรงพาให้เราทั้งหลายนั้น มีชีวิตที่ผูกพันตัวซึ่งกันและกัน เป็นคริสตจักรเป็นกายเดียวนะคะ ที่มีนิมิตเป้าหมายที่พระเจ้านั้นทรงปรารถนาให้เรานั้นออกไปและกระทำการขององค์พระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้อง ทุกคนนะคะส่วนใหญ่ เป็นคนที่เติบโต เป็นคนที่ใช้การได้นะวันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะลุกขึ้น เราจะร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราจะมีกลุ่มสามัคคีธรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือก็ขอจากพระเจ้าเอเมนไหมคะว่าพระเจ้าจะใช้ท่านในเรื่องใดแบบใดวิธีใดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องดำเนินชีวิตที่ติดตามหัวใจของพระเยซูคริสต์จริงๆและลักษณะของการเป็นผู้เลี้ยงที่สำคัญที่สุด ก็คือมีหัวใจแบบพระเยซูเอเมนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พระเจ้ากำลังสร้างขึ้นในชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เราอาจจะไม่ได้เป็นที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ที่ อาจจะ มีระยะที่ห่างหรือที่ใกล้หรือที่ไกลนั้นต่างกันแต่เราเชื่อวันนี้เรากำลังพุ่งเป้าไปไม่บากไม่ทำไมคะอย่างบากบั่นนะไม่ท้อใจ นะคะ เอเมนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเอเมนฮาเลลูยา เอเมน สรรเสริญพระเจ้า